เอ็งจำไว้ แผ่เมตตาอย่าให้ชักช้า ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณดา ภรรยาของเฮียอู โยมอุปถากคนหนึ่งของหลวงปู่ ก็ได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆ ในมุมที่บางคนอาจจะมองข้ามไป จึงได้นำมาเล่าสู่กันฟัง คุณดาเล่าอานิสงส์ของบทพุทธังอนันตัง บทแผ่เมตตาที่หลวงปู่ดู่สอน บทเต็มๆคือ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ ว่าเธอได้ใช้เป็นประจำ และก็สังเกตว่ามันได้ผลมาก หลายครั้งที่เจอเหตุการณ์ที่สุนัขดุดุจะมากัดเธอ เธอก็ตั้งจิตแผ่เมตตา โดยว่าพุทธังอนันตัง สุนัขนั้นก็กลับเป็นมิตร กระดิกหางให้ เธอยังเล่าว่าหลวงปู่เคยกำชับบอกเธอว่า เวลามีใครมาขอส่วนบุญ จะมามัวว่าอิมินา ปุญญกัมเมนะ บทกรวดน้ำใหญ่มันไม่ทันกิน เพราะบางดวงจิตเขามีเวลาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น อันนี้ไปสอดคล้องกับคำสอนของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ พระราชพรหมยานวัดท่าซุง ที่ท่านก็พูดสอนไว้ทำนองเดียวกัน ท่านสอนให้ตระหนักว่าบางครั้งดวงวิญญาณเขาแอบหนี หรือขออนุญาตนายนิรยบาลมาโมทนาบุญจากญาติ หรือคนที่สามารถจะสงเคราะห์เขาได้ เพียงแค่ชั่วระยะเวลาสั้นมากๆ หากเรามัวแต่ตั้งท่าไล่บทกรวดน้ำ ตั้งแต่ให้คุณพ่อคุณแม่ ครูอาจารย์ เทพที่ดูแล พระอาทิตย์พระจันทร์ ญาติมิตรศัตรู ก็พอดีหมดเวลา เขาต้องกลับไป ถูกจองจำชนิดกลับไปมือเปล่าน่าสงสาร คุณดาจึงบอกว่าบทพุทธังอนันตังนี้ หลวงปู่ตั้งใจให้มันสั้น เพื่อให้มันทันกันกับเหตุการณ์จำเพาะหน้า เอาไว้เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไร เราก็ค่อยว่าบทกรวดน้ำตามแบบเขา ซึ่งนิยมสวดกันหลังทำวัดเย็น ลูกศิษย์หลวงปู่บางคนเล่าว่า พอได้กลิ่นสาบสาง ชนิดที่มักได้กลิ่นอยู่คนเดียว คนใกล้เคียงไม่ได้กลิ่นนั้นด้วย โดยไม่รู้สาเหตุ ก็มักตั้งจิตเจตนาไปที่ต้นแหล่งที่มาของกลิ่น แล้วก็แผ่เมตตาคือ พุทธังอนันตังในทันที เรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อน ไม่เสียหลายอะไร นี่แหละจึงว่าแผ่เมตตาในยามคับขัน ต้องทำให้เร็วให้ทันเหตุการณ์ ซึ่งนอกจากวิญญาณเขาจะได้รับส่วนบุญโดยตรงและโดยเร็วแล้ว ตัวเราเองก็จะคุ้นเคยกับการเจริญสติ ตั้งสติ ระลึกถึงพระได้เร็ว ชนิดอัตโนมัติ จนกลายเป็นนิสัยอีกด้วย